ที่วงการนางงามกันบ้างนะคะ คนนี้อยู่ในกระแสตลอดเลยสำหรับน้ำตาลชลิตาค่ะ
อืม
ล่าสุดนั้นก็มีดราม่าเข้ามาอีกแล้วคุณ
อีกแล้วเหรอ
นะคะ <laughs> ไม่รู้เธอจะเบื่อหรือเปล่านะคะคุณกับกระแสดราม่าเนี่ย
โอ้โฮ
เพราะว่านะเธอเนี่ยไปให้ความคิดเห็นค่ะว่าไม่เห็นด้วยกับการที่คุณอรชิชยานะผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ค่ะ ออกกฎไม่ให้นางงามมีผู้จัดการส่วนตัว งานนี้นะคะร้อนถึงชาวเน็ตแฟนนางงามค่ะ ต้องออกโรงตั้งกระทู้โจมตี เพราะว่าไม่พอใจเป็นอย่างมากเลย ถึงขั้นเตรียมจะไปโห่ร้องนะคะ แล้วก็เขวี้ยงรองเท้าใส่เขาบอกขนาดนั้นเลยนะคะ ให้ใส่สาวน้ำตาลเนี่ยค่ะในวันอำลาตำแหน่งด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านสาวน้ำตาลเองค่ะ ก็ขอตอบกลับแบบนิ่งๆเลย ว่าไม่ว่าเธอจะตอบคำถามแบบไหน ก็มักจะโดนจับผิดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นนะขอโฟกัสเรื่องการทำงานจะดีกว่าค่ะ ไปฟังเสียงเธอกันหน่อยนะคะ
ถ้าวันนั้นมีจริงมันก็เป็นธรรมดาของคนที่ไม่ได้ชอบเราไม่ได้รักเราอะค่ะตันก็ไม่ได้อยากไปใส่ใจอะไรมากมายอยู่แล้วคนรักเราก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็เป็นแบบว่ากลุ่มนึงที่แบบอาจจะไม่ได้รักเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะตันโอเคตันพูดไปหลายรอบแล้วแล้วเรื่องนี้มันก็ยืดเยื้อมามากพอสมควรแล้วตันไม่อยากจะกลับไปพูดอะไรอีกเพราะว่าต่อให้ตันพูดยังไงตันก็ดูแบบว่าคนเขาไม่รักตันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยสู้เราตั้งใจทำงานของเราทำหน้าที่ของเราในทุกๆวันแค่นั้นก็พอค่ะต่อให้ตันพูดยังไงอ่ะก็คนไม่รักยังไงก็ไม่รักเราไม่สามารถไปเปลี่ยนใจให้เขามารักเราได้อะค่ะตันอยากให้มันจบไปเพราะมันก็ใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่ง ปี 2017 ก็จะมาแล้วก็อยากให้ไปโฟกัสตรงนั้น
นั่นแหละค่ะดราม่าเกิดหลาย ๆ เรื่องเข้านะคะ ตอนนี้ค่ะเธอเริ่มใช้ธรรมะนะคะ มาสงบจิตสงบใจมากขึ้น
ค่ะ
ที่สำคัญค่ะบอกโอ๊ยพี่คะอย่ามาโฟกัสเรื่องหนูเลยค่ะ ไปโฟกัสเรื่องนางงามคนใหม่ดีกว่า เพราะว่า 19 เดือนนี้
อ๋อ
19 ที่จะถึงนี้ค่ะเขามีการเปิดรับสมัครแล้วนะจ๊ะ แค่เพียงวันเดียวเท่านั้นค่ะคุณ
เออเป็นธรรมดานะพอเริ่มดังก็เริ่มที่จะมีดราม่าเข้ามาติดๆเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่านางงามคนต่อไปจะมีดราม่าแบบน้องน้ำตาลชลิตาของเราหรือเปล่านะคะ
ค่ะคุณ <laughs> ใช่ค่ะ